คำเตือน คลิปนี้เป็นการบรรยายซึ่งเหมาะกับการฟังก่อนนอนและรับประทานอาหาร หากทำให้ท่านผู้ชมขาดอรรถรสหรือผิดพลาดด้วยประการใด ผู้บรรยายขออภัย ลำดับความสำคัญ วิจารณญาณของฉันจะเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง NekoDagSolt กับบทที่ แปด Normal กับผม ผู้บรรยายเคียวจิ เหตุการณ์เริ่มสองเดือนหลังจากปฏิบัติการ Arctic Warfare สิ้นสุดลง ด้านนอกเขตกองทัพเวลารุ่งสาง การพบกันของบุรุษทั้งสองที่ไม่ควรเกิดขึ้น ระหว่างคูเกอร์กับคาร์เตอร์ ทั้งคู่เดินไปขึ้นรถส่วนตัวของกริฟฟินตรงหัวมุม เนื่องจากตกลงว่าจะใช้เวลาไม่นาน จึงเริ่มเข้าหัวข้อสนทนาโดยไม่มีการเกริ่นนำ คูเกอร์บอกเขาว่าเจอเบาะแสบางอย่างจากข้อมูล เอ ไอ ของไลโค แต่ก่อนที่คูเกอร์จะได้อธิบาย คาร์เตอร์ก็ขัดว่าเบาะแสมันไม่สำคัญถึงกับไม่ต้องรายงานเชียวหรือ ถึงแม้ว่าทั้งคู่จะเป็นเพื่อนร่วมงานกัน แต่คาร์เตอร์ก็อ้างบุญคุณถึงเรื่องเกี่ยวกับทีดอที่ส่งไปทำภารกิจ การแอบขนส่งอาวุธ และเรื่องปิดข่าวเกี่ยวกับเขตการรับผิดชอบของคูเกอร์ คำขอครั้งนี้ของคูเกอร์มันนอกเหนืออำนาจที่คาร์เตอร์จะอนุมัติให้ได้ ทุกอย่างย่อมมีราคาของมัน คาร์เตอร์รู้ว่าคูเกอร์เกลียดเรื่องการเมือง แต่เขาพยายามพูดให้เห็นถึงการปฏิรูปประเทศและกองทัพที่กำลังจะเกิดขึ้น คูเกอร์ถามว่าใช่เขาคนนั้นไหม คาร์เตอร์พยักหน้าตอบและกล่าวว่าหากไม่รีบทำผลงาน ในวาระหน้าจะไม่มีใครโหวตให้กับนาย กองทัพไม่สนว่าฝ่ายไหนจะชนะ ข้อต่อรองที่มีน้ำหนักสำหรับพวกมันก็คือดอ ซึ่งคูเกอร์ก็ได้ทำพลาดไปแล้ว คาร์เตอร์ชี้ไปยังรถของเขาและบอกขอตัว คูเกอร์ชูมือให้สัญญาณหยุดรถ และกล่าวทิ้งท้ายกับคาร์เตอร์ที่ลงไปว่าฉันจะรีบทำให้เร็วที่สุด หลังจากที่คาร์เตอร์ลงรถไปแล้ว คูเกอร์ก็ได้ติดต่อไปหาเพอร์ซิก้า เนื่องจากเพอร์ซิก้าโหมทำงานจนเป็นเรื่องปกติ จึงตอบด้วยอาการสลึมสลือว่าอีกไม่นาน เอ็ม โฟร์ จะฟื้น โดยที่คูเกอร์ยังไม่ทันบอกว่าเป็นสัญญาเรื่องไหน คูเกอร์ปฏิเสธเรื่องการปลุก เอ็ม โฟร์ เพราะเขามีเรื่องเกี่ยวกับการกู้ไฟล์ของไลโคที่สำคัญกว่า แต่ตอนนี้การค้นหาพิกัดถูกรบกวนใน jamming ของแซนวิช จุดประสงค์ที่แท้จริงของคูเกอร์คือการให้เพอร์ซิก้ามอบอำนาจการบัญชาการของผู้บัญชาการและ เอ อาร์ ทีมให้กับเขา แต่ติดที่ชั้นสองกลางแล้วนะ ครั้งก่อนเรื่องจูปิเตอร์ เพอร์ซิก้ากล่าว คูเกอร์ยังขออีกว่าให้ได้ผลลัพธ์ภายในเย็นนี้ ก่อนจะวางสายเพอร์ซิก้าถามเรื่องการตายที่ผิดปกติของไลโค เรื่องที่เธอสงสัยคือสิ่งที่เขาทิ้งเอาไว้ คูเกอร์เงียบและตอบเพียงแค่เธอถามเรื่องนี้บ่อยไปแล้ว ครึ่งชั่วโมงต่อมาณฐานชั่วคราวของกริฟฟิน เซกเตอร์ เอส ศูนย์ สอง เพอร์ซิก้าอธิบายรายละเอียดให้ผู้บัญชาการฟังว่าผู้บัญชาการต้องโดดร่มลงภาคสนามพร้อมกับทีม เอ อาร์ โดยจุดส่งตัวของผู้บัญชาการอยู่ใกล้กับโรงงานเก่าของแซนวิช เป้าหมายคือนำไฟล์หมายเลขเจ็ดที่อยู่ในฐานหมายเลขศูนย์ซึ่งอยู่ลึกเข้าไปในฐานทัพของศัตรูออกมา หน้าที่ของผู้บัญชาการคืออำนวยความปลอดภัยให้กับ เอ อาร์ ทีม ส่วนเรื่องภารกิจต้องทำอย่างไร เพอร์ซิก้าจะอธิบายโดยตรงกับ เอ อาร์ ทีมเอง หลังจากนั้น อาร์ โอ ก็เข้ามาอธิบายต่อ หน้าที่ของผู้บัญชาการคือยึดศูนย์ควบคุมภายนอก เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของศัตรู และเป็นการเปิดทางให้ เอ อาร์ ทีมแทรกซึมเข้าไปในฐานหมายเลขศูนย์ ข้อควรระวังคือเครื่องรบกวนสัญญาณกับความเสี่ยงที่จะติดไวรัสพาราพูอิดจากการเชื่อมต่อเข้าอุปกรณ์ของพวกมัน อาร์ โอ จะเป็นคนจัดการเรื่องสัญญาณรบกวนให้กับ เอ อาร์ ทีม และการเชื่อมต่อกับเครือข่ายของแซงวิชทั้งหมด ปฏิบัติการเป็นไปอย่างราบรื่น เอ อาร์ ทีมมาถึงฐานหมายเลขศูนย์ได้สำเร็จแล้ว อาร์ โอ รายงานความคืบหน้าของปฏิบัติการ และรายงานต่ออีกว่ากำลังเข้าไปข้างใน เอ็ม สิบหก กับ อาร์ โอ ตกลงแบ่งงาน โดยหน้าที่ของ อาร์ โอ คือการบัญชาการและตัดสัญญาณรบกวน จากนั้นค่อยค้นหาไฟล์และสังเกตการพวกแซงวิช ซอฟทูจะทำหน้าที่ระวังและแจ้งเตือนพวกที่เข้าใกล้ ส่วนด้านนอกจะปล่อยให้กองกำลังของผู้บัญชาการดูแล เอ็ม สิบหก รับหน้าที่แก้ไขกลยุทธ์ตามสถานการณ์ นอกเหนือจากนั้นคือการสนับสนุน อาร์ โอ ในภารกิจ เอ็ม สิบหก ไม่แปลกใจเท่าไหร่ที่ต้องรับงานหนักเสมอ อาร์ โอ ติดต่อไปหาเพอร์ซิก้าเพื่อยืนยันเป้าหมายภารกิจอีกครั้ง เพอร์ซิก้าที่คิดว่าไหนๆก็มีโอกาสแล้วจะรวบสักหน่อย แต่ อาร์ โอ กลับปัดตกทันควันโดยอ้างว่ามันไม่ปลอดภัย ในเวลาต่อมา อาร์ โอ แจ้งว่าได้ทำลายเครื่องรบกวนสัญญาณทั้งหมดแล้ว และกำลังจะเข้าไปในฐานหมายเลขศูนย์ แต่ เอ็ม สิบหก ห้ามไว้และบอก อาร์ โอ ดักสัญญาณแซนด์วิชเพื่อความปลอดภัย อาร์ โอ ไม่เห็นด้วยกับความคิดของ เอ็ม สิบหก เพราะจะทำให้ตำแหน่งของพวกเราถูกเปิดเผย เอ็ม สิบหก บอกว่ามีความเป็นไปได้ที่พวกมันจะดักรอเราอยู่ เพอร์ซิก้าแนะนำให้ อาร์ โอ ใช้ช่องทางสาธารณะ อาร์ โอ แย้งกลับไปว่ามันไม่น่ามีประโยชน์ เพราะมันมีแต่สัญญาณการรบ เพอร์ซิก้าถอนหายใจให้กับความดื้อดึงของ อาร์ โอ และบอกว่าขอไว้ฟังพอเป็นข้อมูลก็ได้ เอ็ม สิบหก เห็นด้วยกับเพอร์ซิก้าทำให้ อาร์ โอ ต้องทำโดยไม่เต็มใจเท่าไหร่ เมื่อทำการเชื่อมต่อสำเร็จ แทนที่จะเป็นสัญญาณการลบ กลับกลายเป็นเสียงเพลงแทน เอ็ม สิบหก บอกว่ามันเป็นเพลงพื้นบ้านของโรมาเนีย
Ciocârlia.
หรืออีกชื่อก็คือรัก อาร์ โอ สงสัยว่าทำไมต้องเปิดเพลง เอ็ม สิบหก ให้เหตุผลว่าหัวหน้าของแซนด์วิชมีโมดูลความรู้สึก การฟังเพลงเลยคล้ายกับการล้างแค้นไปด้วยในตัว ท็อปทูมองว่านี่เป็นโอกาสในการจู่โจม แต่ อาร์ โอ สงสัยว่าอีกฝ่ายเป็นใคร เอ็ม สิบหก คาดการณ์ว่าอีกฝ่ายต้องมีประสบการณ์มากและนิสัยคล้ายเด็ก Destroyer อาร์ โอ กล่าว และแจ้งไปยังผู้บัญชาการเพื่อเตรียมรับมือ และขอรับการสนับสนุนจากผู้บัญชาการ ข้างในฐานหมายเลขศูนย์ สิบห้า นาทีหลังเริ่มปฏิบัติการ เอ็ม สิบหก คาดว่าข้างในนี้น่าจะเป็นศูนย์กลางของฐานบัญชาการ จึงขอให้ อาร์ โอ เปิดสนามป้องกันสัญญาณ ข้อมูลจากแผนที่ขาดหายไปทำให้ อาร์ โอ ไม่แน่ใจกับคำพูดของ เอ็ม สิบหก เอ็ม สิบหก ให้ตัวเลือกกลับไปว่าจะเชื่อประสบการณ์ของฉันหรือแผนที่โง่ๆนั่น จากเหตุการณ์ก่อนหน้าทำให้ อาร์ โอ เลิกถามและเลือกที่จะเชื่อ เอ็ม สิบหก ซับทูรับคำสั่งจาก อาร์ โอ ให้คอยจับตาดูพวกศัตรู อาร์ โอ ขอข้อมูลที่ไว้ใช้ยืนยันไฟล์หมายเลขเจ็ดและถามว่ามันมาจาก safe house สามใช่ไหม เอ็ม สิบหก เล่าเหตุผลที่ เอ อาร์ ทีมถูกสร้างขึ้น หน้าที่ก็เพื่อรวบรวมข้อมูลวิจัยทั้งหมดของไลโคในตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่ และตอนนี้หน้าที่นั้นกำลังสิ้นสุดลง อาร์ โอ ดูออกว่าการที่ เอ็ม สิบหก ไม่รู้สึกอะไรกับหน้าที่ที่กำลังจบลงนั้น เป็นเพราะเป็นห่วง เอ็ม โฟร์ อีกทั้งเธอยังบอกว่าชื่นชมพวก เอ็ม สิบหก และเล่าย้อนไปยังภารกิจ Arctic Warfare เอ็ม สิบหก ถ่อมตัวโดยการบอกว่าพวกรุ่นใหม่เก่งกว่าอยู่แล้ว อย่างเช่นเธอ อีกทั้งยังพูดเชิงตำหนิตนเองว่าปกป้อง เอ็ม โฟร์ ไว้ไม่ได้ แม้ อาร์ โอ บอกว่า เอ็ม โฟร์ จะไม่เป็นไร แต่ เอ็ม สิบหก ก็หวังให้มันออกมาจากปากของเพอร์ซิก้า เอ็ม สิบหก ขอให้ อาร์ โอ ลืมเรื่องนั้นไปซะ และถามว่าสนามป้องกันใช้ได้หรือยัง สนามป้องกันเสร็จแล้วพร้อมใช้งาน จากที่ดูท่าทีของ เอ็ม สิบหก กับเพอร์ซิก้าก่อนหน้านี้ อาร์ โอ สงสัยว่า เอ็ม สิบหก รู้จักที่นี่หรอ เอ็ม สิบหก รู้จักที่นี่ มันคือฐานหลักของแซงวิช แต่รายละเอียดนั้นเธอไม่ทราบ ก็เพราะเพิ่งเคยมาเป็นครั้งแรก ถึงท่าทีของ เอ็ม สิบหก จะไม่น่าเชื่อถือเท่าไหร่ อีกทั้ง เอ็ม สิบหก ยังบอกด้วยว่า Neural Cloud ไม่ได้บันทึกไว้ด้วย เอ็ม สิบหก ไม่คิดจะปิดบัง อาร์ โอ จึงคลายข้อสงสัย เอ็ม สิบหก แจ้งไปยังเพอร์ซิก้าว่าจะเริ่มปฏิบัติการแล้ว อาร์ โอ ยืนยันกับเพอร์ซิก้าอีกครั้งว่าจะโฟกัสแค่ภารกิจหลักเท่านั้น เอ็ม สิบหก หัวเราะกับความเด็ดขาดของนาง เพอร์ซิก้าตอบว่าไม่เป็นไร เปิดใช้สนามป้องกันสัญญาณรบกวน เริ่มทำการเชื่อมต่อเข้าไปยังเมนเฟรมของแซงวิช ยี่สิบ นาทีต่อมา อาร์ โอ เรียกเพอร์ซิก้าอยู่หลายครั้ง แต่เธอก็เงียบ นั่นเพราะเธอ เอ เอฟ เค บีบกาแฟ อาร์ โอ จึงตำหนิเพอร์ซิก้าที่ติดคาเฟอีนจนโงหัวไม่ขึ้น และถามเรื่องที่เพอร์ซิก้ากำลังคุยอยู่กับใคร เพอร์ซิก้าบอกว่านั่นแค่ข้อความเสียง เหตุผลดังกล่าวฟังไม่ขึ้น อาร์ โอ ที่จริงจังกับงานอยู่แล้ว บอกให้เพอร์ซิก้าช่วยมีสมาธิกับภารกิจหน่อย ไม่นานนัก อาร์ โอ ก็แจ้งไปยังเพอร์ซิก้าและผู้บัญชาการ ว่าเธอพบฐานข้อมูลที่เก็บไฟล์หมายเลขเจ็ดแล้ว การเดินทางไปที่นั่นจำเป็นต้องฝ่าฐานของแซงวิชมากมาย เธอจึงต้องการให้ผู้บัญชาการดึงความสนใจของพวกแซงวิช โดยการยึดฐานที่เธอ marking เอาไว้ให้ ในตอนนั้นเองที่ อาร์ โอ หันไปปรึกษากับ เอ็ม สิบหก เธอก็เพิ่งเดินกลับเข้ามาในห้องและบอกว่าไปสลับกะกับซอฟทูมา สนามป้องกันยังทำงานปกติ ผู้บัญชาการสามารถเริ่มได้ทันทีเมื่อคุณพร้อม การปะทะสิ้นสุดลงถึงที่หมายฐานข้อมูลหมายเลขเจ็ดเรียบร้อย อาร์ โอ วิทยุรายงานความคืบหน้าให้กับเพอร์ซิก้า ตอนนี้ซับทูผ่านระบบยืนยันตัวตนแล้วกำลังทำการค้นหา ส่วนฉันกำลังส่งสัญญาณปลอมไปหลอกเมนเฟรม เพอร์ซิก้ากล่าวขอบคุณ อาร์ โอ ที่ช่วยทำหน้าที่แทน เอ็ม โฟร์ อาร์ โอ ปัดคำขอบคุณไปให้ เอ อาร์ ทีมและผบ.เธอมองว่ามันเป็นหน้าที่ของเธอ และอย่าเพิ่งขอบคุณภารกิจยังไม่จบ ไฟล์ที่ต้องดาวน์โหลดในครั้งนี้มีขนาดใหญ่มาก ระหว่างที่ทำการดาวน์โหลด ซับทูและ อาร์ โอ จะเคลื่อนไหวไม่ได้ ยกเว้น เอ็ม สิบหก ขณะที่กลายเป็นเป้านิ่งนั้น เธอขอให้ผู้บัญชาการช่วยถ่วงเวลาเอาไว้ เพอร์ซิก้าเสนอให้ดักฟังสัญญาณอีกครั้ง แต่ อาร์ โอ บอกว่าหากทำเช่นนั้นสัญญาณการติดต่อจะถูกตัดขาดจากผู้บัญชาการ อีกทั้งศัตรูจะสามารถแกะรอยจากสัญญาณของเราได้ด้วย เพอร์ซิก้าไม่เถียงและเห็นด้วยกับเหตุผลของ อาร์ โอ อาร์ โอ ไล่ให้เพอร์ซิก้าไปพักเพราะเธอดื่มกาแฟมากไปแล้ว และเตือน เอ็ม สิบหก ว่าอย่าเล่นซนอะไรระหว่างที่เธอกำลังค้นหาไฟล์ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยน เอ็ม สิบหก ขอให้ อาร์ โอ สัญญาว่าจะไม่ออกจากฐานข้อมูลโดยเด็ดขาด เอ็ม สิบหก ให้เหตุผลว่ามันเป็นลางสังหรณ์ของประสบการณ์ อาร์ โอ แปลกใจเล็กน้อยกับที่มาของประสบการณ์ แต่ก็รับปาก ต่อมาไม่นาน อาร์ โอ แจ้งว่าเธออยู่ในฐานข้อมูลและกำลังดาวน์โหลด การดาวน์โหลดข้อมูลต้องใช้เวลาสักพัก ถึงหน่วยลาดตระเวนของศัตรูด้านนอกจะไม่เป็นอันตรายแต่อย่างใด อาร์ โอ ก็ไม่ประมาทและขอให้ผู้บัญชาการส่ง unit เพื่อดึงความสนใจของศัตรูไปก่อน ในระหว่างที่กำลังดาวน์โหลดไฟล์หมายเลขเจ็ด อาร์ โอ จัดการระบบความปลอดภัยสำเร็จ เหลือแค่รอซอฟทูโหลดข้อมูล ขณะที่กำลังหันไปถาม เอ็ม สิบหก ก็ไม่มีการตอบรับมาจากเธอ เอ็ม สิบหก ไม่ได้อยู่แถวนั้น อาร์ โอ ถามถึงสภาพการของซอฟทู เนื่องจากซอฟทูแรมไม่เหลือพอที่จะตอบ จึงตอบอย่างกูกักว่ากำลังดาวน์โหลดไฟล์ จากคำตอบของซอฟทูทำให้ อาร์ โอ คาดว่า เอ็ม สิบหก น่าจะออกไปด้านนอก เธอจึงตัดสินใจไล่ตามไป เมื่อเปิดประตูออกข้างนอกไม่มีใคร เซ็นเซอร์แจ้งเตือนความเคลื่อนไหว เอ็ม สิบหก จ่อปืนใส่ อาร์ โอ จากด้านข้าง ฉันบอกเธอแล้วไม่ใช่เหรอว่าอย่าออกไปข้างนอก อาร์ โอ เถียงกลับไปว่าฉันก็บอกแล้วเช่นกัน เอ็ม สิบหก ลดปืนและพยักไหล่ หัดพึ่งตนเองหน่อย ฉันเฝ้าพวกเธอตลอดเวลาไม่ได้หรอกนะ แต่ว่าฉันคือหัวหน้า อาร์ โอ อ้าง ฉันก็มีลำดับความสำคัญและวิจารณญาณของตนเอง ซึ่งมันจะเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ เธอควรเรียนรู้วิธีการปรับตัวนะ เหมือนอย่าง เอ็ม โฟร์ น่ะ ฉันไม่ใช่ เอ็ม โฟร์ เอ็ม สิบหก รู้ตัวว่าพูดแรงเกินไปจึงขอโทษ ทั้งคู่พยายามปรับความเข้าใจกัน อาร์ โอ ก็มีจุดแข็งในแบบของเธอเอง ส่วน เอ็ม สิบหก ก็มีประสบการณ์ที่ อาร์ โอ ต้องการพึ่งพา ในอนาคตมีเวลาให้พวกเราปรับตัวอีกเยอะ ซับทูกล่าวทักทายทั้งสองที่กลับเข้ามา เธอสังเกตถึงความผิดปกติ จึงถามว่าทะเลาะกันหรือเปล่า เอ็ม สิบหก ตอบปัดไปว่าแค่คุยและขอตัวไปซ่อมแซมตนเองก่อน อีกทั้งไล่ให้ อาร์ โอ ไปเช็ค mainframe ของแซงวิส อาร์ โอ ตกใจเพราะการกระทำเช่นนั้นจะเป็นการเปิดตำแหน่งของตนเอง มีเสียงเครื่องยนต์อยู่เหนือหัวเรา มีความเป็นไปได้ที่ศัตรูกำลังเตรียมตัวโจมตีทางอากาศ อาร์ โอ ที่พึ่งเทคโนโลยีมากเกินไป บวกกับเธอไม่ได้ยินอะไรเลย จึงสงสัยกับคำพูดของ เอ็ม สิบหก Destroyer โจมตีทางอากาศได้ที่ไหน เอ็ม สิบหก ให้คำตอบว่ามีความเป็นไปได้ที่หนึ่ง sector จะมีหัวหน้ามากกว่าหนึ่ง คล้ายกับตอน Arctic Warfare อาร์ โอ เชื่อคำพูดของ เอ็ม สิบหก และบอกจะลองดู แต่ไม่พบการเคลื่อนไหว มันผิดปกติ ไม่แน่หัวหน้าของอีกฝ่ายอาจจะออกจากกองบัญชาการมาแล้วก็ได้ เธอระแวงมากไปนะ เอ็ม สิบหก แต่ฉันได้ยินจริงๆ อาร์ โอ ที่กำลังสงสัยว่ามันเป็นโดรนประเภทไหน เสียงระเบิดก็เกิดขึ้นจากที่ไกลๆ ขยายรัศมีในการค้นหาให้กว้างขึ้น หลังจากเสียงรบกวนหายไป บทสนทนาวิทยุระหว่าง Destroyer กับ Dreamer ก็ชัดเจนขึ้น การถกเถียงเรื่องพื้นที่รับผิดชอบและการหยอกล้อของทั้งสองฝ่ายที่ดูเหมือนไม่มีอะไร ได้กลายเป็นสัญญาณเตือนว่า Dreamer รู้ว่าพวกเราอยู่ที่นี่แล้ว Destroyer โวยวาย การที่เธอไม่รู้ไม่ใช่แสดงว่าเป็นความผิดของเธอ คำพูดของ Dreamer ที่แทงใจดำ Destroyer ว่าเป็นพวกไม่รู้จักเรียนรู้ หากเอเจนต์ไม่รู้สึกตัวก่อน Destroyer คงเละเป็นโจ๊ก ดีเมอร์ไม่สนใจคำแก้ตัวของ Destroyer และบอกว่าเธอจะเก็บกวาดให้แทน ขอบใจฉันด้วยล่ะ Destroyer เถียงไม่ออกเพราะเป็นคำสั่งจากเอเจนต์และขอให้ดีเมอร์อย่ายิงมั่วซั่ว ดีเมอร์รับปากแต่มุมปากก็ฉีกยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์แถมยังไล่ให้ Destroyer ไปนอน ตัดการเชื่อมต่อ เอ็ม สิบหก คิดถูก อาร์ โอ สงสัยว่าถูกพบได้ยังไง ถึงแม้ว่าระวังตัวแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้การันตีว่าจะรอด เพราะงั้นการแก้ไขเฉพาะหน้าถึงสำคัญ รายงานกับผู้บัญชาการเถอะ อาร์ โอ ตกลงพร้อมถอนหายใจ ต้องหวังพึ่งคนอื่นอีกแล้ว เอ็ม สิบหก บอก อาร์ โอ ว่าหัวหน้าต้องพึ่งลูกน้องอยู่แล้ว หยิบปืนของเธอขึ้นมาและตามฉันมาซะ ศัตรูจะบดขยี้เราอีกไม่นาน สามนาทีต่อมา อาร์ โอ แจ้งสถานการณ์ฉุกเฉิน ดีเมอร์ที่เพิ่งมาประจำที่ เอส ศูนย์สอง กำลังยิงถล่มพื้นที่ ตอนนี้เราถอนกำลังออกไม่ได้ เพราะต้องรอซับทูดาวน์โหลดข้อมูลจนกว่าจะเสร็จ เธอขอให้ผู้บัญชาการไปซุ่มโจมตีกองบัญชาการของแซงวิชเพื่อถ่วงเวลา หากไม่ทำเช่นนั้น โดรนจะทำลายคลังเก็บข้อมูลทั้งหมด ปฏิบัติการยังดำเนินต่อไปท่ามกลางเสียงโดรน การปะทะกันหลายระลอกเกิดขึ้นเมื่อไม่กี่นาทีก่อน แต่เสียงโดรนกวนใจก็ยังไม่ได้หายไป กระสุนทางฝั่ง เอ อาร์ ทีมก็เหลือน้อย เอ็ม สิบหก คาดการณ์ว่าอีกฝ่ายคงบุกได้อีกสามระลอก ในข่าวร้ายยังมีข่าวดี ซับทูดาวน์โหลดข้อมูลสำเร็จแล้ว แม้ว่า อาร์ โอ จะเข้าใจที่เราไม่ใช้อุปกรณ์ในการเก็บข้อมูล แต่ก็อดห่วงไม่ได้ที่ Neural Cloud ของซับทูจะได้รับผลกระทบ ตราบเท่าที่ซับทูอยู่กับ อาร์ โอ เธอจะปลอดภัย รู้ไหม Neural Cloud ของซับทูไร้เดียงสามากเลยนะ ถึงเวลาอยู่ในสนามรบจะบ้าดีเดือดก็เถอะ แต่พวกเธอต้องเข้ากันได้ดีแน่ๆ เอ็ม สิบหก พยายามให้กำลังใจ อาร์ โอ มองกลับมาที่ตนเอง หากเป็นเธอคงทำให้สงบใจได้ยาก เอ็ม สิบหก ถาม อาร์ โอ ว่าเธอเชื่อใจฉันไหม หากฉันบอกว่าไม่เป็นไรทุกอย่างจะต้องเรียบร้อย ในสถานการณ์แบบนี้ อาร์ โอ ตอบอย่างไม่มีข้อกังขาว่าฉันเชื่อ และยังขอโทษเรื่องก่อนหน้านี้ที่ เอ็ม สิบหก เอาเธอไปเที่ยวกับ เอ็ม โฟร์ เอ็ม สิบหก ยิ้มแล้วบอกว่าเธอเหมือน เอ็ม โฟร์ ตอนที่ฉันพบครั้งแรกเลย อาร์ โอ ทวนคำพูดของ เอ็ม สิบหก ไปด้วยความสงสัย หวังว่าเธอจะฟื้นเร็วๆนี้นะ ในขณะที่ เอ็ม สิบหก เล่าเรื่องข้อดีและข้อเสียของ เอ็ม โฟร์ ให้ฟัง อาร์ โอ บอกว่าเธอดีใจที่ได้เข้าร่วมทีม เอ อาร์ ความฝันของเธอคือการเป็นทีดอที่รับการยกย่อง และควรค่าแก่การจดจำ แม้จะช่วยโลกทั้งใบไว้ไม่ได้ก็ตาม เธอก็พร้อมสละชีวิตตนเอง เอ็ม สิบหก ประทับใจกับความมีสปิริตของ อาร์ โอ และบอกว่าจงเรียนรู้ก่อนที่จะไม่เหลือเวลาให้ เสียงซับทูล้มหัวกระแทกพื้นทำลายบรรยากาศทั้งหมด เธอต้องใช้เวลาสักพักในการล้างแค้นกว่าจะกลับมาขยับได้ อาร์ โอ ย้อนถามคำพูดที่ตกหล่น แต่ เอ็ม สิบหก กลับบอกว่าหมดช่วงเวลาคำถามพร้อมกับตบหลัง พวกเราคือทีดอและที่นี่คือสนามรบ อย่าคิดให้ปวดกะโหลก สนุกกับช่วงเวลานี้ก็พอ ไว้สักวันคงมีใครมาตอบเธอเองแหละ สิบนาทีต่อมาเส้นทางการหลบหนีที่ถูกวางไว้เรียบร้อยแล้ว อาร์ โอ แจ้งผู้บัญชาการว่าดาวน์โหลดข้อมูลสำเร็จและกำลังจะถอย แต่แผนกลับต้องเปลี่ยนกระทันหันเพราะประตูที่ปิดลงมา ตอนนี้ดีเมอร์จับตาดูพวก อาร์ โอ ทุกฝีก้าว อาร์ โอ ลุกลี้ลุกลนขอคำปรึกษาจาก เอ็ม สิบหก เอ็ม สิบหก ขอให้ใจเย็นก่อนพร้อมทั้งบอกว่าเธอเข้าใจโครงสร้างอย่างคร่าวๆแล้ว แผนคือ เอ็ม สิบหก จะอ้อมไประเบิดประตูอีกด้าน อาร์ โอ บอกว่าแยกกันมันเสี่ยงเกินไป เอ็ม สิบหก ตอบว่า เพราะอย่างนั้นฉันถึงต้องไป จะสำเร็จหรือไม่เรื่องเวลาเราไม่มีปัญหา เพราะด้านนอกกำลังเสริมของผู้บัญชาการช่วยต้านดีเมอร์และดิสทรอยเออร์เอาไว้ เป็นอันตกลง เอ็ม สิบหก รอ อาร์ โอ ให้สัญญาณก่อนเริ่มแผน การต่อสู้สงบไปแล้ว ดีเมอร์และดิสทรอยเออร์ถูกต้านเอาไว้ชั่วคราว เอ็ม สิบหก รายงานว่ากำลังเตรียมระเบิด อาร์ โอ เงียบและไม่ตอบไปสักพัก ลางสังหรณ์ของเธอบอกว่าควรเปลี่ยนแผน เอ็ม สิบหก ไม่เห็นด้วย และขอให้เธอจดจ่อกับหน้าที่ของตนเอง ในระหว่างที่กำลังโต้เถียง เพอร์ซิก้าติดต่อเข้ามาบอกให้ทำตาม เอ็ม สิบหก นี่เป็นคำสั่งโดยตรงจากฉันและคูเกอร์ ในเมื่อนี่เป็นคำสั่ง อาร์ โอ ก็ขัดไม่ได้ จึงจำใจกลับสู่แผนเดิม เอ็ม สิบหก เตรียมตัวเสร็จแล้ว บอกกับซอฟทูให้เชื่อฟัง อาร์ โอ และบอก อาร์ โอ ว่าไว้เจอกัน จากนั้นทุกคนก็แยกไปปฏิบัติภารกิจของตนเอง เอ็ม สิบหก รู้ว่า อาร์ โอ เข้าใจจุดประสงค์ของแผนนี้ ซอฟทูคือคนที่ เอ็ม สิบหก อยากให้เข้าใจมากที่สุด แม้คำขอโทษของเธอจะส่งไปไม่ถึงก็ตาม ครึ่งชั่วโมงต่อมา เสียงระเบิดดังมาจากอีกฟาก เอ็ม สิบหก ทำสำเร็จ ประตูถูกทำลาย อาร์ โอ และซอฟทูสามารถหนีออกมาได้ เครื่องบินขนส่งจอดรออยู่ไม่ไกล ซอฟทูตะโกนหา เอ็ม สิบหก อาร์ โอ เร่งรัดซอฟทูให้รีบขึ้นมา แล้วก็ติดต่อไปหา เอ็ม สิบหก ปลายสายแจ้งว่าเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อย เส้นทางการหลบหนีของ เอ็ม สิบหก ถูกปิด ซอฟทูไม่เข้าใจว่าทำไม เอ็ม สิบหก ออกมาจากที่นั่นไม่ได้ อาร์ โอ ขอให้ซอฟทูสงบสติอารมณ์ แล้วฟังการตัดสินใจของ เอ็ม สิบหก ก่อน เอ็ม สิบหก รีบหาที่ซ่อนซะ ผู้บัญชาการจะหาวิธีช่วย เพอร์ซิก้าต้องมีแผน พอเถอะ ปกป้องซอฟทูและทำภารกิจให้สำเร็จซะ อาร์ โอ เข้าใจกระจ่าง ความหมายของสนุกกับช่วงเวลานี้คืออะไร ไร้สัญญาณการตอบกลับจาก เอ็ม สิบหก มีเพียงท่าวรรณยาจากเธอ ในขณะที่ฮอขนส่งกำลังออก ขอบคุณสำหรับสิ่งที่เธอบอกนะ อาร์ โอ บอกกล่าวลาก่อนจากไป เอ็ม สิบหก ยิ้มให้ เครื่องบินเริ่มออกห่างมาเรื่อยๆ จนมองแทบไม่เห็นร่างของเธอ ทัศนวิสัยถูกบดบังโดยกลุ่มหมอกควันและประกายไฟ เราจะได้พบกับเธออีกไหม เรื่องนั้นฉันก็ตอบไม่ได้ รู้เพียงว่าเธอโกหกตั้งแต่เริ่ม เธอไม่คิดจะกลับไปด้วยอยู่แล้ว เหตุผลเพราะเธอต้องการช่วยเธอคนนั้น และเธอคนนั้นก็สำคัญกับ เอ็ม สิบหก มากๆ ฉันมีลำดับความสำคัญ แล้วก็วิจารณญาณของตนเอง ซึ่งมันจะเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ เธอพูดถูก เอ็ม สิบหก ฉันรู้ตัวช้าเกินไป ก็จบไปแล้วนะครับกับบทที่แปด ใน part นี้ผมต้องขอบอกว่าผมปรับแก้บทของตัวละครไปบ้าง เพื่อให้มันสอดคล้องกับการเล่าในหลายๆส่วน ซึ่งอาจจะทำให้ผู้ที่เสพเนื้อหาของเกมมาก่อน ขาดความสุนทรีก็เป็นไปได้ ดังนั้นผู้บรรยายขออภัยด้วยนะครับ